สวัสดีพี่ๆสมาชิกในกลุ่มทุกท่านทุกท่านนะครับวันนี้มารีวิวนะครับอ่า เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์นะครับประกอบแท้ทุกชิ้นนะครับอ่ายกเว้นสเตอร์นะครับผมจะเปลี่ยนของใหม่ไปให้นะพี่นะสเตอร์จะเปลี่ยนของใหม่ไปให้นะครับ ทุกอย่างนะครับในนี้นะครับแท้หมดนะครับเสื้อนะครับผมให้ดูเสื้อ เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์แท้นะครับคาบูนะครับไปเร็วๆเลยคาบูแท้นะครับลูกสูบนะครับลูกสูบแท้นะเห็นนะติวนะครับจานไฟแท้ ท่อแท้รีวิวแบบโหดนะครับเห็นหมดนะครับสติลนะครับสติลหมดนะครับทุกอย่างนะครับสติลโครงก็สติลนะครับ นี่โครง สติลเห็นชัดนะพี่นะกรองนี้ก็สติลนะครับฝาหลังเนี่ยก็สติลนะครับคลัตช์เนี่ยก็สตีล คอยไฟสตีล นี่นะครับซื้อลูกปืนแท้มาใส่เลยนะครับจบๆครับงานนี้นะครับใครสนใจนะครับพี่อ่าจบๆเลยพี่โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับ เช็คน้ำมันเลี้ยงโซ่ เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์นะครับโดยการหมุนกับนิ้ว นะครับ ดูนะครับ ถ้าเครื่องเราสมบูรณ์นะครับหมุนกับมือก็ออกดีนะครับมาดูอีกครั้งนะครับเช็ดนะครับเช็ดแล้วมาดูนะครับว่ามันจะย้อยออกไหมไหลออกมาไหม ปั๊มแล้วเห็นไหม ระบบปั๊มน้ำมันเลี้ยงโซ่ของ เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์นะครับถ้าระบบดีมันต้องแบบนี้นะครับ อ่ะอีกครั้งนะครับก่อนไป ครับปั๊มขึ้นมา แค่ใช้นิ้วกิดนะครับสะกิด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 นะครับออกมาแล้วเห็นไหม น้ำมันปั๊มน้ำมันเลี้ยงโซ่ตัวนี้สมบูรณ์นะครับ เราประกอบพรุ่งนี้ครับ อ่ะอีกครั้ง ปั๊บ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  มาดูกัน โอ้ออกมาได้แล้วไม่สน้อยนะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับชัดเจน ใช้เพียงแค่นิ้วนะครับ ก็ไหลขนาดนี้ถ้าไปเจอกับข้อเหวี่ยงนะครับไหลสบายนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดีพี่ๆสมาชิกในกลุ่มทุกท่านนะครับวันนี้มารีวิวขาย เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งตัวนะครับสวยๆเลยนะครับพี่ปั้นใหม่ทั้งตัวนะครับผมรับประกันนะพี่นะว่าลูกแท้เสื้อแท้อ่าผมมีรูปรายละเอียดเรียบร้อยนะพี่นะตัวเนี้ย ไม่มีนะครับที่ข้างนอกแท้ข้างในปลอมไม่มีนะครับตัวนี้แท้หมดนะครับไม่แท้อยู่อย่างเดียวนะครับก็คือสเตอร์สเตอร์ผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยพี่เห็นไหม อ่าก็คือใช้งานได้ยาวๆนะครับพี่ครับเครื่องนี้ ลูกปืนผมเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยของแท้เปลี่ยนซีลใหม่นะครับตอนนี้สมบูรณ์มากนะครับ slow นิ่งมากนะครับมาดูคลิปสตาร์ทกันนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้หญิงนะครับสตาร์ทได้ดู นะครับว่าจะดึงง่ายหรือเปล่าลองดูครับ เอาดึง อ่ะผู้หญิงไม่มีแรงนะครับแรงอัดดีมากเห็นไหมมาผมสตาร์ทได้ดูนะครับพี่พี่ นะครับดูนะครับ อ่า slow นิ่งมากนะครับ น้ำมันเลี้ยงโซ่ออกนะพี่ น้ำมันเลี้ยงโซ่ออกปกตินะครับมาดูสตาร์ทง่ายไม่ง่ายนะพี่ ง่ายมากนะครับตัวนี้ปั้นหมดแล้วสายเชือกก็เปลี่ยนใหม่นะพี่ เร่งตามมือเลยนะครับเร่งตามมือเลย เดี๋ยวผมอัดให้ดูนะพี่นะอัดให้ดูสักครั้งนะพี่นะ อ่ะอ่อนไป อ่ะมาดูอีกครั้งนะพี่นะว่าร้อนและสตาร์ทยากไหม อ่ะมาดูอีกครั้ง อ่ะมาดูอีกครั้ง อ่าเมื่อกี้นะครับพูดยังไม่ทันเสร็จนะครับตากล้องกด stop ไปก่อนนะครับ มาดูน้ำมันเองสู้นะครับ เอาฟังนี้ตากล้อง ตัวล็อก ตัวล็อกบาโซ่ใช้ได้ปกตินะมาดูตัวล็อกบาโซ่กันนะ มาดูนะ มาดูอีกครั้งนะพี่นะพี่ดูนิ้วผมนะว่ารอบนะครับตามนิ้วขนาดไหน โอพี่โอเคพี่จบการรีวิวแค่นี้นะครับรายละเอียดชัดเจนนะครับขอบคุณครับ